สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สำริดครับพร้อมกับ
มินตราสาวลาวแขวงไชยบุรี
ครับ มากินข้าวนำกันคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ฝนตกครับ
บ่แม่นเช้าแล้วจน 11 โมงแล้วบ่
ก็ 11 โมงก็ยามเช้าคือเก่ามันบ่
อาหารเช้า
ทันได้เที่ยง หลังจากไปธุระมาเนาะไปธุระไปซื้อกับข้าวกับปลาอิหยังมาก็พาฝนครับมื้อนี้ฝนตกคัก
แม่น ไปพอดีฝนตกเนาะ
ๆกับเมนูอิหยังบ่เมอิหยังที่เดี๋ยวเบิ่ง
บ่รู้เมนูหยัง
นี่ครับประมาณจั่งซี้ อันนี้
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ เจ้าของร้านอาหาร
ร้านอาหาร
บัดนี้เขาเฮ็ดให้กิน
มันแซ่บ
เขาเว้าอยู่แต่ว่าเมนูมันหยังแต่ว่าลืม
<laughs> แต่ว่าพอจำเอาบางส่วนมา
แม่น
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดสู่กิน <laughs> เป็นน่องไก่นะครับ เป็นน่องไก่ แล้วก็มา ตำเครื่องตำหยังใส่คล้ายๆอ่อมนี่ล่ะเนาะแต่ว่ามาผัดใส่กระทะเนาะ
แม่น
คล้ายๆอ่อม
เขาเฮ็ดสู่กินมื้อวานนี้
เขาเฮ็ดสู่กินมื้อวานนี้ก็เลย เอามา ลองเฮ็ดชิมครับชิมพร้อมกันครับผม เหมือนอ่อม <laughs> เพื่อหอมหอมเครื่องใส่เครื่องหลาย
หอมเครื่องมัน
ฝนตกคักครับมื้อนี้ตอนนี้ยังตกครึ้มๆอยู่
หอมเครื่องมันหยัง เออ บัดนั้นสิเฮ็ดน้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มซีฟูด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ก็พอเฮ็ดเป็นอยู่เดะ <laughs>
<coughs> มันบ่เกินความสามารถเราดอก เริ่มต้นที่ว่าอยากเฮ็ดเนี่ยมันดีแล้ว คำว่าอยากเฮ็ดเนี่ย มันอยู่ที่ว่าการเริ่มต้นของคนทุกของการเราเริ่มต้นทุกอย่าง การเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
มื้อเดินเราสิเปิดร้านอาหารเนาะ
เว้ย <laughs> สนับสนุน
<laughs> เว้าปลอบใจตัวเองก่อนตั่ว <laughs>
เปิดร้านอาหารเนี่ย มาที่แรกต้องใจก่อนเนาะ
ฮะ
ใจอยากเฮ็ดก่อน
แม่น อยากเฮ็ดอยู่เดะ
ว่าใจอยากเฮ็ดเป็นของเจ้าของ อยากขายอยากเฮ็ด ก็บ่จำเป็นต้องแต่ร้านอาหารดอกก็คือทุกอย่างนั่นล่ะ มันจะเริ่มต้นด้วยการอยากเฮ็ดก่อน แล้วก็ตั้งใจ อยากทำแล้วก็ตั้งใจด้วย แล้วก็บ่เบื่อง่าย คำว่าเบื่อก็คือเซาเฮ็ด ถ้าเราเซาเฮ็ดเร็ว มันก็ได้แค่เริ่มต้น ทุกอย่างได้แค่เริ่มต้น ปลายทางก็คือผิดหวัง
มื้อนี้ตกหมดมื้อเลยเต้ฝน
<laughs>
ฝนตกจั่งซี้นอนหลับดีดีเด้ นะ
ถ้าว่าตั้งใจพักผ่อนเนี่ย เปิดหน้าต่างออกเนาะ เปิดหน้าต่างให้ลมพัดช่วยๆ
ฮะ แซ่บบ่
คักอยู่เดะ มันเป็นนัวๆคล้ายๆอ่อมล่ะ มันเอิ้นอ่อมก็เก็บได้แต่ว่ามันเป็นผัดใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
เป็นหยัง ใกล้หมดละ ใส่น้ำมันนี่เราคั่วเครื่อง เราคั่วเครื่องหอมมัน
อืม
บ่ใส่มันก็บ่มีน้ำมันคั่วมันก็บ่หอม
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่พนักงานกินบ่มื้อวานนี้
เฮ็ด
อ๋อเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
เฮ็ดแบบนี้
อืม อืมกับข้าวแบบนี้ก็เลยกินนำเขาเจ้ามื้อวานนี่ ไปซิมเบิ่งบ่ <laughs> ตั้งแต่ว่าไปเฮ็ดงานบ่กินข้าวนำเขาเจ้าแหมครับ เขาเจ้าเลี้ยงข้าวสองเทื่อ บ่กิน ทางเจ้าของร้านมันก็ว่าอยู่เจ้าบ่กินข้าวเจ้าเสียเปรียบหมู่เด้ว่าซั่น ก็บ่กินคือเก่า มันบอกว่า เพิ่นนั่นก็คือจั่งบ่ ตักใส่กล่องในส่วนของเจ้าของกิน แล้วก็มากินบ้านก็ได้
ก็กินบางมื้อเด้
<laughs> กินบางมื้อ
อืม แล้วแต่อาหารถ้าอาหารถูกปากก็กิน อาหารบ่ถูกปากก็บ่กิน
แล้วเราเลี้ยงเวลาเท่าใด
ฮะ
เที่ยงบ่ อ้วน
เที่ยง
ช่วงเที่ยงที่เข้าไปที่แรกนี่คือเพิ่นจะ
เที่ยง
กินข้าวรอบแรกเลย
อืม
ตอนเที่ยง
เพราะว่าเราก็กินข้าวแล้วเดะ
บัดเฮากินข้าวไปแล้วก็เลยบ่อยากก็เลยบ่กินนำเขาเจ้า
บ่อยากโอ้ แม่นมีแต่ตอนหัวแลงหัวค่ำ
บัดยามมื้อแลงช่วงยามมื้อแลงช่วง5 โมง6 โมงแลง เฮ็ดอีกรอบหนึ่ง
กิน แม่น
มื้อนี้อยากไล่เสียงฝนแหน่จักหน่อยเด้อครับ ฝนตก ฟ้าร้องพร้อม นี่ล่ะปัญหาที่ว่าเป็นหยังจั่งค่อยบ่ปลูกผัก บ่ทันได้ปลูกผักนะครับปลูกไว้มันก็ตายเบิดคือเก่า
ใส่หม้อแล้ว แต่ละมื้อเรากินข้าวคือว่าเราแบบกินกลั้นใจกินบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> ว่า
<chuckles>
<laughs>
นะ
บ่ได้กั้นใจกินกับใจขาดตายเท่านั้นแล้วเนาะ
เอ้าเห็นเขาคอมเมนต์บางคนเขาคอมเมนต์ว่านะ กลั้นใจกินซื่อๆว่าซั้น
อ๋อ <laughs> มันก็บ่แม่นจั่งซั้นมันก็บ่แม่นจั่งซั้นดอกพี่น้อง
คัน นั่นแหละคนสิตายน่ะบ่ท่ากินข้าวกลั้นใจกินแล้วนะ
เราบ่ต้องไปสนใจคำคอมเมนต์ของคนดอก ผู้คอมเมนต์บ่ดีนะครับพี่น้องผมสังเกตแล้ว คนที่คอมเมนต์บ่ดีมันไปคอมเมนต์ช่องอื่น
เขากินข้าวน่ะเขาก็กินแบบบ้านๆของเขา
ห รือคนผู้เดียวกันนี่แหละ ผมไปอยู่หม้องอื่นก็คอมเมนต์บ่ดีคือกันก็บ่รู้ว่าความดีของเขาเจ้าคืออิหยัง นะครับก็ปล่อยเขาเจ้าโลดเขาเจ้าคิดบ่ดีก็เอาเขาเจ้าความสุขของเขาเจ้า
เห็นบ่สาวพรก็เว้าเป็นเด้
สาวพรบ่
ก็เออสาวพรอยู่สะหวันนะเขตนะ
เออ เขาว่า
มันเว้าหลายอยู่สาวพรน่ะ
เราก็ว่าเลยแม่นบ่
เออเราว่าเลยเดะ
มันก็แล้วแต่
แล้วก็เว้าตรงๆเลย
ความคิดของคนนะครับพี่น้อง คน ถ้าคือสิเอาเฮาสิ เหมารวมคอมเมนต์ว่าปลาตัวเดียวเน่าคับข้องมันก็บ่ได้นะครับ
อืม
คนคอมเมนต์ดีก็ดีดีมาตลอดมีเหตุผลเบิ่งด้วยเหตุผล ส่วนคนที่ คอมเมนต์บ่ดีก็คือจั่งเหมือนกับว่าเอ๊ะ เพิ่นเป็นอิหยังกับเราน้อ ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่ล่ะคันพี่น้องสังเกตเนาะ ก็สิมีคนผู้หนึ่ง ที่คอมเมนต์หลายเติบ เมื่อวานผมก็ให้เบอร์โทรไปคือเก่าน่ะ
คอมเมนต์หลายอยู่คอมเมนต์
ตามสไตล์ผมอ๋อข้อยอยากคุยกับเจ้าเป็นเรื่องส่วนตัวแท้ อยากรู้เรื่องชีวิตของผมนะครับผมก็ บอกว่าให้โทรมาหรือ add LINE มา ข้อยสิเว้าความจริงสู่ฟังในเรื่องที่เจ้าสงสัยข้อยก็สิไขปัญหาข้อข้องใจประมาณนี้นะครับ ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ มาคอมเมนต์เพื่อให้มันเสียบรรยากาศซื่อๆนะครับ แล้วเจ้าได้อิหยังวะน่ะ เข้าไปเบิ่งช่องคันว่าช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆนะครับ คันว่าเจ้าของคักก็คือจั่งบ่ลงคลิปเฮ็ดคลิปเป็นตัวอย่างผู้อื่นแหน่จั่งซี้นะครับ หรือว่าช่องบางช่องนะครับที่ว่าเจ้าของทำดีที่สุดแล้ว นะครับว่าเจ้าของเฮ็ดดีทำดีหรือว่าในการถ่ายทำหรือว่าในการเฮ็ดอาหารหรือว่ากิริยามารยาทอิหยังต่างๆว่าดีที่สุดที่มาคอมเมนต์ที่ว่ามาติในช่องของเฮานี่ล่ะ เอาไปมาเนี่ยก็คือคนเบิ่งออกเด้อครับพี่น้องคนเบิ่งออกอยู่เด้ คนส่วนมากคนก็เบิ่งออกอยู่ดอกแต่ผมก็บ่ได้ซีเรียสนำไอ้คอมเมนต์ดอก
การกินอะ
แต่ว่ามันเป็นการรำคาญซื่อๆ
เออ
นะครับ
แม่นการกินอาหารน่ะแต่ละบ้านเมือง แต่ละคนเขากินบ่คือกัน บางคนน่ะเขาบ่รู้อะ
บางคนเขาบ่รู้คือบ้านเมืองพ่อแม่
นั่นแหละ
ปู่ย่าตายายพื้นที่เขาเจ้าพาเฮ็ดมาจั่งซั้นนะครับ แทนที่ว่าเอาเบิ่งไว้เป็นกรณีศึกษาเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเพิ่นกินแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะครับอันนี้ มันบ่แม่นว่าเราสอนมารยาทกินข้าว บ่แม่นสอนมารยาทหรือว่าไอ้การใส่แฟชั่น ถ่ายแฟชั่นแล้วก็มาโชว์เสื้อผ้ามากินข้าวจั่งซี้ก็บ่แม่น
อืม อืม
อันนี้คือการใช้ชีวิต นะครับ อันชุดนี้ใส่หลายรอบแล้วเพราะว่าใส่หลายรอบแล้วก็ซื้อให้ใหม่แหน่เพราะว่า
มื้อหน้าเราสิถ่ายแฟชั่นบ่ เนาะ
<laughs> ก็จ้างเอาย่อไอ้เพิ่นสินั่น ขออภัยด้วยครับสำหรับผู้ที่เพิ่น
เว้าหยอกซื่อเด้อ
คอมเมนต์ดีผู้เพิ่นติดตามมาตลอดผมเข้าใจนะครับผมแต่ว่าก็มีส่วนน้อยดอกที่เพิ่นคิดแบบนั้นแต่ว่าส่วนมากหรือว่าเพิ่นสิคิดคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่คอมเมนต์ก็ขอ เก็บไว้ในส่วนที่เขาเจ้าว่ามันบ่ดีก็สิค่อยปรับปรุงตัวไปนะครับ ถ้าปรับปรุงตัวบ่ได้ก็คือ ให้เว้าแต่ว่ามันอันนี้ก็คือมันเป็นสันดานของเรา <laughs> นิสัยแก้ได้สันดานแก้ไม่ได้
อ้ายแซ่บหลาย แซ่บหลายแต่ข้าวหมดก่อน <laughs> เนาะ หมดแล้วเด้ยังแต่ส่ำนี้ เนาะ
สู้เนาะดาบ
เผ็ดเจ้าว่าเผ็ดญ้อนหยัง
ขิงกระชาย
กระชาย
มันจะมีกระชายมีขิงมีกระขิงบ่ใส่เนาะ
ขิงบ่ใส่
ขิงบ่ใส่ใส่แต่กระชายแล้วก็มีหอมมีพริกไทย
พริกไทย
พริกไทย มินตาเฮ็ดอาหารรสเด็ดรสจัดครั้งแรกครับ <laughs>
เห็นไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเขาเฮ็ดสู่กิน
เขาเฮ็ดสู่กินก็เลยจื่อเอานะครับจื่อเขาเจ้าปรุงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาหารเมนูนี้พี่น้องลองกินเบิ่ง เขาใส่หยังแน่ก่อนนะต้องบอกกันนะ
ตำ หัวสิไค หัวกระเทียม หัวข่า แล้วก็
พริกไทย
พริก
มีพริก
มีพริก
บักพริกสด
พริกสด
ก็คือบักพริกสดนี่ แล้วก็ พริกไทยพร้อม
พริกไทย
พริกไทยแห้งเนาะ
พริกไทยแห้ง
พริกไทยแห้ง
พริกไทยเราตำใส่ทีหลัง
พริกไทยตำใส่ทีหลัง ตำคือตำเครื่องเหมือนกับอ่อมแหละเนาะแต่ว่าคือมันจะเพิ่มคือมีกระชาย
แม่น แม่น
มีกระชายเข้าไป แล้วก็มาคั่วก่อนคั่วใส่น้ำมันก่อน แล้วก็
คั่วเครื่องหอมใส่น้ำมันก่อน
คั่วเครื่องหอมใส่น้ำมันค่อยเอาไก่ลงไปคั่ว
แม่น
ก็คล้ายๆอ่อม
คั่วจน หอมเหลือง แล้วก็เอาไก่ลง
จั่งเอาไก่ลงก็คั่วอยู่หั่นจนสุกนะครับ
อืม
เหมือนกับว่าผัด
ปิดฝาหม้อบดนึงแล้วก็บัดนั้นมันฟด
ปิด โอ้ปิด
ฟดแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง
อ๋อปิดฝาหม้อไว้แล้วให้มันฟด
แม่น
แล้วก็เอาน้ำมาเหยาะ
อืม
คล้ายๆอ่อมนะครับพี่น้องคล้ายๆอ่อม
ใส่ถั่วหน่อยหนึ่ง
ใส่หอมใส่ผักก็คือผักเป็น ใส่ผักหอมหอมสดแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่ได้นะครับโอเคถือว่า แซ่บ <laughs> 15 นาทีแล้วอ่ะก็คงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปตลาดเมื่อเช้านี่ก็มีซื้อขาหมูมาที่ต้มไว้คือต้มขาหมูบ่
แม่น
ต้มขาหมูจะกินมื้อแลงเนาะครับจะเป็นกินเป็นข้าวแลงช่วงบ่ายนั่นแหละครับ
แล้ว มื้ออื่น มื้ออื่นเมนู
มื้อเมนู
อิหยังซ่าหมู
ซ่าหมู
<laughs> อยากกินซ่าหมู
<laughs> มื้อเฮ็ดซ่าหมู ซื้อมาไว้แล้วอัด ช่องฟรีซไว้แล้วนะครับ
อาหารที่ชอบที่สุด ก็คือซ่าหมู
ซ่าหมูเดี๋ยวมื้อก็จะตักข้าวหน่อยๆพอดีไอ้กินซดกินซดกินซ่าหมูหลายๆมีเบียร์จักป๋องคือสิคักเนาะเป็นกับแกล้มโอ้คักเลย <laughs> เอา ความแซ่บความนัวมาฝากพี่น้องให้เราครับสำหรับมื้อนี้เนาะ ความเป็น ธรรมชาตินะครับในการถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เข้ากับเสียงฝนตก
ฝนตกแรงๆ
ถ้าเป็นบางคนน่ะ ถ้าบรรยากาศหรือว่าบางคนก็ว่าย้านมีเสียงดังเสียงรบกวนจังซั่นจั่งซี้ผมบ่ได้สนใจหรอกครับคือว่าในขณะเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นแบบนี้อีหลีนะครับพี่น้อง
คือเสียงฝน
ฝนตกมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับผม
ห้ามบ่ได้
<laughs> ห้ามบ่ได้เฮาบ่สามารถที่ไปบังคับเขาเจ้าได้ว่าจะฟ้าวตกเด้อสิถ่ายคลิปอยู่ก็บ่แม่นนะครับเอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณที่ติดตามขอบคุณให้กำลังใจนะครับช่อง มินตาสาวลาว Channel
สาวลาว
แล้วก็ ที่ไปเบิ่งไลฟ์สดในช่องของปู่กับหลานน้อยในช่วง 2 ทุ่มไปหา 3 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ช่องเพลงจะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าเร็วที่สุดของเฮาบ่รู้ส่ำใดก็พี่น้องจังค่อยถ้าฟังเอา
เออเร็วๆ
<laughs> เร็วๆนี่ล่ะ
ใจแท้อยากเร็วๆดอกแต่ว่า
แต่ว่ามันน่ะ
ติดลูกค้า
ค่างานครับงานเข้ามาบ่เซา
<laughs>
บ่แม่นเรื่องบ่ดีครับผมพี่น้องเป็นเรื่องที่ดีดีใจที่ พี่น้องเข้ามาให้ผมเฮ็ดงานให้เนาะครับ งานก็คือเงินซึ่งจะ
บอก
มาช่วยเฮา
บอกบอกเพิ่นอยู่ในคลิปเลยถ้ามีคนลาวอยู่ไสนะเขาอยากทำเพลงอิหยังเนี่ย
โอ้
<laughs>
ถ้าผู้ใดเบิ่งพี่น้องทางฝั่งบนเด้อครับทางฝั่งลาวนะครับถ้าต้องการที่อยากจะเฮ็ดเพลงนะครับราคากันเองนะครับราคาบ่ถึงหมื่นนะครับ
มีแต่ อัดเสียงส่งเสียงมาก็ได้แต่
อัดแต่เสียงส่งมานะครับต้องลองใช้โทรศัพท์แล้วก็ส่งมา พอเพิ่นว่าเงินก็เฮาโอนกันเอาเงินมัดจำโอนมาผมจะเฮ็ดดนตรี demo แล้วก็ส่งไปซ้อม
โอน
ถ้ามีเวลา
บัญชีลาวก็มีเด้อ <laughs>
โอนบัญชีลาวก็มีของบัญชีของมินตาก็มีนะครับถ้าโอนไทยมาไทยบ่ได้โอนใส่ของบัญมินตาก็ได้ <coughs> อันเวลาร้องเฮาจังค่อยมาร้องหรือว่ามีห้องบันทึกเสียงพุ่นไปอัดอยู่ห้องบันทึกเสียงแล้วก็ส่งตั้งแต่เสียงมาผม mix เสียงส่งไปก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดให้ทางพี่น้อง
ต่างประเทศ
ที่อยู่ต่างประเทศก็ประมาณนี้แหละครับโดยที่ว่าเฮาบ่ได้เห็นหน้ากันเลยนะครับ เพลงที่กำลังเกิดกระแสอยู่เนี่ย เพลงของเต้ยอธิบดินทร์นะครับเพลงจากของเฮาเด้ให้น้ำนองเอ้ย TikTok กำลังดังกำลังนี่ครับเพลงเต้ยอธิบดินทร์เพลงใหม่ไปฟังเด้อผลงานใหม่ๆล่าสุดนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เพลง อ้ายยังบ่ตาย ประมาณนี้นะ เพลงเต้ยอธิบดินทร์ ฟังผลงานเฮาเด้อ เพลงของเฮา เพลงของห้องบันทึกเสียงเฮานะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ละ ขอขอบคุณทุกคน ขอฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ มื้อนี้ผมและน้องมินตราสาวลาว คงไว้ส่ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ